สวัสดีครับผมโตตาครับวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาปักหมุดอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมาอยู่กันที่โครงการ Wellness Home นั่นเองและเราจะพาทุกคนไปตะลุยอาณาจักรของพี่สุนั่นเองครับพี่สุครับอาณาจักรของพี่สุที่หลายๆคนพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่สุครับ
ค่ะ อาณาจักรของพี่สุมีคาเฟ่ มีร้านไวน์ แล้วก็มีฟาร์มไข่ผำ
ผมอยากรู้ครับพี่สุครับว่าใครเป็นคนออกแบบและใครเป็นคนควบคุมในเรื่องของการก่อสร้างทั้งหมดครับ
มีพี่สุคนเดียว
และ
แล้วพี่สุไม่มีความรู้จบแค่ป.7 ครูพักลักจำเก่งที่สุด
ครับ
ทฤษฎีกับปฏิบัติไม่เหมือนกัน
โอ้โห งั้นแสดงว่าพี่สุเนี่ยต้องมีตัวช่วยดีๆใช่ไหมครับพี่สุเลือกใช้ปูนอะไรในการก่อสร้างครับ
ปูนตาดอกบัว
นั่นไงเคล็ดลับของคนที่เขานะครับสร้างอาณาจักรได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พี่สุครับว่าแต่ก่อนที่พี่สุนี่นะครับจะมาสร้างอาณาจักรของตัวเองที่นี่ พี่สุทำอะไรมาก่อนครับ
พี่สุเป็นช่างเสริมความงามอยู่ที่ซอยอารีอยู่มา 46 ปี
ครับ
แล้วคุณหมอบุญชัยก็ชวนแฟนมาทำงานด้วยที่นี่ ก็เลยเป็นเรื่องมาอยู่ที่นี่ เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ 7 ปีเต็มๆ
ครับจากช่างเสริมความงามกลายเป็นคนที่สร้างอาณาจักรได้ยิ่งใหญ่นี่คือช่างพันแกร่งของเราในวันนี้พี่สุคนนี้นี่เองครับ ผมถามก่อนปกติมีแต่ผู้ชายนะชอบในเรื่องของการก่อสร้างชอบในเรื่องของการวางเกี่ยวกับเรื่อง วางแผนสถาปนิกต่างๆพี่สุทำไมถึงชอบเรื่องนี้ครับพี่
อย่างเช่นอะไรเสียบ้านฝาผนังหลังคา ก็เห็นคุณตาคุณยายพ่อแม่ซ่อม เราก็จำมา
ครับ
แล้วก็มันก็ติดตัวเรามาปัจจุบันนี้
ผมอยากจะรู้พี่สุแล้วใครเป็นคนทำให้เราหรือพี่สุลงมือเองหมดเลย
พี่สุสั่งของเองคุมงานเอง ก็ประเภทพี่สุไม่เหมางาน
ครับ
พี่สุจะใช้วิธีจ้างเป็นรายชั่วโมงรายวันแล้วต้องรู้จริงด้วยเนี่ยสร้างเห็นไหมพี่สุพี่ไทยใช่ใช่
ครับ นี่ทั้งหมดที่เราเห็นที่เรานั่งนี่คือพี่สุทำเองหมดเลย
ใช้เวลาสร้าง2 เดือน ทุกคนไม่เชื่อฝีมือพี่ชนบอกว่าเฮ้ย
เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ
มา2 เดือนได้ขนาดนี้
พี่สุสร้างเอง 2 เดือนทั้งหมด
เนี่ย ใช่ แล้วพี่สุยืนคุมงานแล้วก็ไปรู้จักกับพีพีไผ่พระ
ครับ
ไปครั้งแรกเราก็ไปสั่งของเขาก่อนที่ด้วยการที่เราสั่งตลอดอ่ะมันก็เลยสนิทสนมกันกับเจ้าของ ก็ใช้ปูนตาดอกบัวยี่ห้อนี้มาตลอด 7 ปีแล้วที่ใช้ปูนยี่ห้อนี้ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกคือเขาจัดให้แล้วเราก็ติดใจเราก็ใช้มาตลอด
ครับ
แล้วบางทีเราก็สั่งผิดสั่งถูกทางบริษัทก็แนะนำเราพี่สุ ปูนนี้เอาไว้ฉาบปูนนี้เอาไว้ก่อปูนนี้แห้งเร็วปูนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้แล้วก็จำ
ครับ พี่สุเห็นเขาบอกว่าเฉพาะค่าปูนเนี่ยเป็น10 ล้านเลยเหรอครับพี่สุครับ
ใช่พี่สุใช้เยอะเยอะมาก แล้วก็มีฟาร์มไข่ผำพี่สุที่อยู่ข้างในซอย 8
ครับ
ฟาร์มนั้นอาณาจักร3 ไร่ก็ใช้เยอะมาก คือปูนดอกบัวใช้ดี แกร่งทน แห้งเร็ว ฉาบง่าย ก่อง่าย
พี่สุนะครับนอกจากจะเป็นคนที่มีความคิด create สร้างสรรค์แล้วนะครับพี่สุยังเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะว่าปูนดอกบัวของเราครับพี่สุครับมีคาร์บอนที่ต่ำมากๆช่วยในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ใช่ ตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ยภาวะโลกร้อนนี่อันดับต้นๆของโลกแล้วมั้งคือตอนนี้มลพิษเนี่ยเมืองไทยเนี่ยแย่มากเลยทุกคนต้องมาสนใจกันเรื่อง มลพิษใช้สิ่งที่มีประโยชน์กับอากาศสิ่งแวดล้อมด้วย
วิธีการสั่งของพี่สุที่ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสกับยกหูโทรศัพท์เนี่ย่สั่งยังไงครับพี่สุครับ
ใช ใช่ใช่ พี่สุแค่กดไปที่บริษัทแล้วพนักงานเขาก็จะรับแล้วพี่สุก็จะบอกว่าพี่สุต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดให้เรา
ครับ
อยากได้ปูนอยากได้เหล็กอยากได้อะไรอย่างเงี้ยบริษัทจัดส่งให้